สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เจตะเวนะ อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขะเว ภะทันเตติ ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจะโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ เมตตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อะเสวิตายะ ภะวะติยา ภิรุลิกตายะ กายตายะ วัตถุวัตตายะ อนุทิตตายะ ปริยาจตายะ สุว มาละทายา อากาทสะหิสาหัง ปฏิกาขากะเมหิกะทะสาสะ สุขังสุป ติ สังฆะ ปะทิทุตัมปินัปปะกะ ปุปปะนังปะสิติ มนุสานังปิโยโอติ อะมนุสานังปิโยโหติ เถวตารักขันตินะสะ อัตถวาสิสังวาสังขวากะมะติ ตุสะขัง จิตตังสมาธิยติ ขมุวโนปุริสิทติ อะสัมมุตโหกะลังกะโรติ อุตตรัง ปริทิทะธัมโตธัมมะโล กุปโคโหติ เมตตายะ ภิกขเว เจตุวิมุตติยา เอสาวิมิติยา ภิวิติยะ พหุหะลีกตายะ ญาณิตายา วิ วัฏฏตายะ อนุทิตายะ ปริจาติยา สุภมาละทายา อิเม อากาทสนานิสังสา ปฏิกขา อะทิอโนทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อิทิอะโทโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติ หากะเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจ หากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตหากะเลหิอโนโส พรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตหะกะเลหิทิสาเม พรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะ เมหิปัจจา หากะเลหิอา โนทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัญญาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ อิเมหิปัญญากะเรหิอโนทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเฮ เมหิสัตตหากะเรหิโอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเทวะอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ อิเมหิตัสสะมหากะเลหิโอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิทัสสะกะเลหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุริติมายะทิสามายะสัตตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวราอัปยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปรามิทิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัปยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปันนาอเวราอัปยาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปันนาอเวราอัปยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปันนาอเวราอัปยาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะ อนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ ปุริติมายะ อนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตราธิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุริติมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัตมาอนิคา สุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะ ทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุริติมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะ อิตถิโย อเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะอนุทิสายะ อิตถิโย อเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะ อิตถิโย อเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะ อิตถิโย อเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรา มายะทิสายะ อิตถิโย อเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ ปุริติมายะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะ ปุริสา อเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตต ปริมายะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะอเวราอัพยาปัตมานิฆา สุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพ เพปุริติมายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เก็บหนังสือพี่แล้วเนี่ยแหละตีเลย
สัพเพ เหติมายะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ
ตีได้เลยตีแล้วตาเนี่ย
สัพเพอุปริมายะทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัตมานิฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสิมายะทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังเพนานะตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพปุริสิมายะอนุทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนะริยาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ
ใช่เหรอ
สัพเพปัจจิมายะทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ
มาเอออีก
สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมา
ไม่กินเหล้า
อนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมา
มานั่งกินเองทำไม
อนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพอุตตริมายะทิสายะเทวาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะอมนุสาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังเพนานันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะมนุสาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะ มนุสาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัปยาปทมา อนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัปยาปทมา
เฮ้ย
อนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ
ผลอะไร
สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะมนุสาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมา อนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมา อนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปทมาอนิคาสุขีอัตนังเพหารันตุ อิเมหิทัสสะหากะเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปังเสตตานังปะนิตัง วัจจาเชตวาอะปังเหหะยะอะปุคะตัง วัชเชตวาอนุปคาเตนะสะปะปังเวเชตวาอะสัมปตาเปนะ อะปะริทาทานังวิชเทตวาอะปะริยาเทเนนะวิเหสัง วัชเทตวาวิหะเสยะสัพพังสัตตา ยะยะริโนอะโตมะเวริโนสุขิโนโหตุมะทุกขโนตุคติตาโหนตุมาทุกขตตาติอิเมหิอัฏฐา หามากะเรหิ สัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจโตยะตติเจโตสัพพยาพหะระริยาเสหิ มุมุติติมุนิเมตตาเจโตวิมุตติ ติตา เมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมาวริภาวนานิติตา สิบเก้า เทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปะนิโน เอตวาวตาจะเอหัมหิสัพพาคตาปุญญาสัมปทัง สัมภเทวมนุทันตุสัพพสัมปิสิทธิยาทานังทะทันตุสิทธิยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาโหนตุ กันจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหัตตานันจะเตเยนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่ง การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตรพระปริญญาและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้า เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุ มงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วย อานุภาพแห่งพระปริญญาจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ